ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอากระโปรงตัวนี้มาให้ดูนะคะ คือเป็นกระโปรง เขาเรียกเป็นกระโปรงขั้นบันไดอะค่ะ คือเป็นจีบนะคะ การทำนะคะ คือมันเหมือนการจะเป็นจับจีบเป็นขั้นบันไดลดหลั่นลงมาตรงเฉียงค่ะ ตรงด้านหน้าค่ะ ค่ะ นี่คือที่เราจะสร้างตัวแรกเลยนะคะ ที่จะสร้างกระโปรงตัวนี้ค่ะ คือเป็นกระโปรงทรง A นะคะ ตีปลาย บานข้าง2เซนครึ่งค่ะ ค่ะ นี่ตัวคือชิ้นหน้านะคะ ที่เราทำเป็นขั้นบันไดลดหลั่นลงมาเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมด 12 จีบ แล้วเราจะมาแยกจีบนะคะ เหมือนก็เป็นกระโปรงเด็กนักเรียนเลยค่ะ เราจะแยกจีบให้ลดหลั่นลงมายาวลงมาถึงข้างหน้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ